ดูแล้วพระศาสดาเนี่ยทรงเมตตามากนะ คือเกิดมาเพื่อพาสัตว์ให้หลุดพ้นจริงๆ ซึ่งเท่ากับว่าท่านเนี่ยมองสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเหมือนญาติท่านหมดเลยอะนะ คือเหมือนพ่อมองลูกเลย แล้วก็เห็นอินทรีย์ของลูกที่มันแตกต่างกันโอ้ยลูกคนนี้มันดื้อเนี่ยมันเป็นนักเลงหัวไม้แต่ก็สงสารรักลูกนะ เป็นนักเลงหัวไม้มันก็ยังรักมันนะ ไอ้ลูกนี่ขี้เกียจนะสอบตกตลอดก็ยังรักมันนะเนี่ย ไอ้คนนี้ขยันนะเรียนเอตลอดนะ ก็เอ็นดูมันหมดนะ เนี่ยสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย พระเจ้าถึงว่ารู้หนทางไหนเนี่ยนะ ว่ามันจะหลุดพ้นได้บอกหมดเลย บอกเกลี้ยงเลย นะ ลูกคนนี้มันจะดีมันจะเลวมันจะอะไรต่ออะไร นะบอกหมด นะช่วยหมดนะ ถ้าไม่หลุดไปอนันตริยกรรมเนี่ย นะ รอดได้ นะ ถ้าหลุดไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าอรหันต์ทำผู้เจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก อันนี้ช่วยไม่ได้ รอไปเกิดใหม่ก่อนนะ นั้นในชาตินั้นปิดมรรคผล ดังนั้นดูแล้วพระศาสดาเนี่ย เกิดมาเพื่อขนหมู่สัตว์ไปเลย ท่านมองเหมือนพวกเราทั้งหลายเป็นเครือญาติท่านเลยล่ะ นะ ท่านจึงบอกว่าถ้าใครเนี่ยศรัทธาท่านอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหว อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครในโลกเนี่ยชักจูงออกไปไม่ได้เนี่ย ผู้นั้นเนี่ย นะคือบุตรคือโอรสอันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้